ไก่นุ่มมาก
อะไรก็ไม่รู้
มึงอิ่มแล้วเหรอกูยังไม่อิ่มเลยอ่ะ
เรามาถึงเวลาที่จะตัดสินแล้วนะคะ ท่านแรกนะคะให้ทีมไหน
ผมให้ทีม A ครับ
ต่อไปนะคะให้ทีมไหนคะ
ผมให้ทีม B ครับ
ค่ะว่าแล้ว
น่ากลัวมากน่ากลัวมากน่ากลัวมาก
สุดท้ายนะคะคุณกลาง
คิดดีๆนะ
ให้ทีมไหนคะ
ทีม A ครับ
จริงเหรอ ใช่เหรอ
คิดว่าแพ้ รู้สึกแบบทำใจไว้เลย กูจะเต้นยังไงดีวะเนี่ย กูจะแต่งลุคไหนดีอะไรอย่างเงี้ย การว่าชนะ
มั่นใจมากว่าทีมเราชนะ แต่พอประกาศผลออกมาแพ้คือแบบเป็นไปไม่ได้
ค่อนข้างเฟลมาก <laughs> คืออะไรที่เราตั้งใจคิดว่าได้อะแต่ว่ามันไม่ได้อะมันรู้สึกแบบโคตรเซ็งอะ
คนที่เป็นโจ๊กเกอร์ก็ต้องแต่งด้วยใช่ไหมครับ
โจ๊กเกอร์ด้วย
เป็นโจ๊กเกอร์ก้าวออกมาค่ะ
พอประกาศว่าโจ๊กเกอร์คือนนท์นี่ก็ยังงงว่าแล้วนนท์มันทำอะไรให้เราทีมเราแพ้วะ ก็เลยถามนนท์ทำอะไรวะ มันบอกว่าก็มีแบบทำน้ำปลาหกบ้าง แล้วก็ไม่ช่วยแกะหอยบ้าง
ก็มันคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่ามันใช่แล้วมันก็ใช่จริง
ๆน้ำปลา น้ำปลาหกๆก็ไม่มีใครมาตามนะ
โอ้ยเร็ว
เรายังมีแผนสำรอง เพราะว่าเงินทั้งหมดอยู่นี่
ชอบใส่น้ำ
ๆน้ำมันใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
ไข่เจียวไงไข่น้ำ น้ำมัน
น้ำมันด้วย
ทีมแทนอ่ะดูไม่ออกเลยทุกคนแบบช่วยกันมากส่วนเต้ใช่ไหมก็ทำหน้าที่ดีมากคือล้างหอยเตรียมผักทุกอย่างนะคิดในใจว่าหรือว่ามันลืมว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่าเฮ้ยเข้าใจโจทย์ไหมว่าตัวเองเป็นโจ๊กเกอร์อยู่
โอ้ยมึงแค่ดูดูก็รู้แล้วว่ามันเยอะกว่า
ชอบอะไรไข่ไข่อ่ะหอยหอยไม่ชอบ
มันอยู่เหมือนตัวด้วงอ่ะ
อันนี้ฝาก
หมูเราเหรอ
ดิ
โอ้ย เฮ้ยทำเหมือนที่ทำอันนี้จะทำอะไรอ่ะ
แล้วเต้ก็เดินไปหยิบถุงหมูที่ขโมยมาออกมาต้องเงียบนะเงียบนะก็ไม่บอกบอกให้หั่นก็ไม่หั่นอ่ะพี่แทนก็ไม่หั่นก็ยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือ ฉันเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ดีตรงไหน
ฉันเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ดีตรงไหน
โจ๊กเกอร์อีกทีมหนึ่งคือเต้ เต้ไม่ทำอะไรเลย support ทีมทุกอย่างช่วยทำอาหารช่วยเก็บหอย support ทีมทุกอย่าง ฉันเป็นโจ๊กเกอร์ไม่ดีตรงไหน
บทลงโทษของผู้แพ้ก็ แต่ง เป็นผู้หญิงแล้วก็ให้เต้น cover เพลงหนึ่งเพลง
เริ่มแต่งได้ค่ะ
อ๋อนี่สวยมากเลย
ดูวิกดูวิกขอดูวิกหน่อย
เอาเก้าอี้มานั่งได้ปะ อะไรนะ
อันนี้มันดีสุดแล้วอ่ะ
มันสวยไม่มันสวยสุดอันเนี้ย
อันเนี้ยน่ารักสุดแล้ว
ชุดน่ากลัวมาก
ยังไงวะ
ต้องมีชุดด้วยว่ะ
ติดแล้วติดแดงนั่นน่ะ
นี่เหรอพี่บุ๊กจะใส่อะไรได้มันตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ใส่ชุดนี้แหละ
ขอดูอันนี้
หรือว่าอันนี้วะ
ต้องใส่ด้วยเหรอชุดอะไม่ต้องใส่
เอ้ยมันต้องใส่เลย
ต้องใส่เหรอนี่คืออะไรวะเนี่ย
ชุด
ไม่ต้องใส่เหรอ
เสื้อโอ้โห
เนี่ย
อุ้ยจะใส่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันสวยสุดแล้วนะเว้ย
ไม่มีชุดใส่อ่ะ
เออ
ไม่ได้มันไม่มีใส่พี่ปุ๊กอ่ะ มือมันแย่มาก
แต่เพิ่ง
มีอันนี้อยู่
แล้วเมื่อกี้ยาฮาลา
ได้กันปะได้กันปะ
ไม่ได้
ใส่แล้ว
นี่อะไรก็ไม่รู้ที่ตรงเวลา
ไว้
มือสงสารพี่ปุ๊กอ่ะ
มันไม่สีแดง
พี่ปุ๊กอย่าว่าน้องนะ
เอาแบบนี้ได้
สุดได้แล้ว
มีมาทุกชาติเลยจ้า มีแบบแนวแบบ บี เอ็น เค ใช่ไหม บี เอ็น เค คือแทน นนท์ก็เป็นแบบว่าแนวเกาหลีเป็นอาจุมมาแก่ๆมาเต้น อีเจมเป็นแบบว่าแนวทัวร์จีน <laughs> อีพี่ฟุกเป็นแอนนาเบลเหี้ยมากอันเนี้ย
ไปไหนอ่ะ
เออ
เป็นด้วย
แล้วเร็ว
แม่เราพี่
อยู่เป็นแม่เราอ่ะ เล่นเร็ว
ใส่ cover ดีกว่า
ไปฝั่งนู้น
ไปไหนอ่ะไปไหน
착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 날 위한 거야. 아직은 잘 모르겠지. Test me. 넌 불보듯
เอาเลยเอาเลยมาแล้ว
Hit you with that do-do-do-do. Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do-do-do-do.
จบแล้ว
เออ
จบ
เออ เป๊ะเวอร์ มันดีนะเราไม่ได้
นนเป๊ะอ่ะคือรายการเตรียมมาหรือเปล่าเนี่ยให้นนเต้นปะเนี่ยอะไรเงี้ยคือมันมันใช่เขาเลยอะ
แต่มีคนหนึ่งอ่ะ ที่คิดว่าไม่ปล่อยก็คือพี่แทนรู้ว่าเต้นได้แต่ไม่เต้นนะพี่แทนอ่ะที่แบบเออถ้าพี่แทนเต้นตั้งแต่แรกนี่คือแบบน่าจะต้องมีคู่แข่งกับพี่นนท์แน่นอน
แต่เต้นแรงสุดเพราะว่า enjoy show must go on
ซีเกมอยากได้ใครที่สุดในโต๊ะนี้เท่านั้น
เลือกแทนแล้วกัน
วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศัพท์เกย์คือคำว่าตุบตุบก็คือเราคาดหวังแล้วไม่ได้ตามที่เราหวังเช่นเวลาเราไปซอยอย่างเงี้ยเราอะก็ต้องหวังเนาะว่าเราจะได้ผู้หรือเราจะได้คนเนี่ยหิ้วกลับบ้านแต่แต่แต่ตีหนึ่งก็แล้วตีสองก็แล้วออกมากินข้าวหน้าซอยก็แล้วแต่ก็คือว่าผู้ชายไม่ดิวนั่นคือตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ